สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ ดื่มนมก่อนนอน วันนี้จะเป็นนมโอวัลตินครับ ก่อนนอนของผมทุกวันจะกินนมโอวัลตินอยู่แล้ว ตอนนี้ครับผมก็ได้ต้มน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือนมครับ นมโอวัลติน ครับ ผมจะปิดแฟลชไว้ กลางคืนเดี๋ยวคนเห็นเยอะแยะ เอ้ย เดี๋ยวคนเห็นผมเยอะแยะ ตายเลยนะ โอ้ ตายเลย <laughs> เอาละครับ <coughs> งั้นไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมเจาะนมก่อน ไหนล่ะ อ่า นี่ อันนี้คือรูครับ รูเจาะ ดันมันลงไป ดัน นี่อ่ะ ให้มันลงอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมปิดแฟลชไว้ก่อนนะ เอามือปิดไว้นี่แหละ ผมขี้เกียจแบบไป ตัดต่อว่ะ เอาละครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเยี้ย นมเยิ้มใส่มือว่ะ หืม ตายเลย เอาละครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการบีบครับ ค่อยๆบีบเขาลงไปในแก้วนะครับ ค่อยๆบีบเขาลงไปในแก้ว อย่าบีบแรงนะ มันจะกระชอกขึ้นมานะครับ นี่ก็ก่อนนอนนะผมกินประจำอยู่แล้วนมอ่ะ เนี่ย อันนี้ผมก็ทำการบีบนมปิ๊บปิ๊บ <laughs> ปิดแฟลชไว้ก่อน อันนิ้วปิดแฟลชไว้ นี่ ให้ดูนะครับ โอ้ยร้อนนิ้วจังเลย โอ้ย เอื้อ โอ้ย ให้เห็นนิดนึงก็ได้ว่า เห็นไม่ชัดก็ไม่เป็นไรนะ ขออภัยนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะมันกลางคืนแล้ว อีกอย่างห้องผมมันเป็นกระจกบานใสไง เดี๋ยวมันเปิดแฟลชไปเยอะ เดี๋ยวคนเห็น ผมก็ทำการบีบเขาลงไป ปิ๊บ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 แบบนี้เลยนะ อ่า ทำไมมันร้อนนิ้วอย่างนี้อ่ะ นะครับ ผมก็บีบนมโอวัลตินลงไปแล้ว กะให้ได้ประมาณ ครึ่งแก้ว แล้วก็ ใส่น้ำร้อน นะครับ เนี่ยเราก็พยายามครับ อืม โอเค ทีนี้ครับ เราก็ โอ้ย ร้อนนิ้วจังเลย เปิดแม่งเลย นี่แน่ เอาละครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาที่นี่นะครับ อืม เอาไงดี แล้วก็ต่อไปครับ ผมไม่มีขากล้องอ่ะ <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยว ผมจะกะระยะแล้วก็วางนะครับ มานี่เลยแกน่ะ นี่ โอเค อันนี้คือกะระยะกันนะครับ ตรงแล้ว กด นี่ ได้แล้วครับ นมอุ่นแต้มดำดำเรียบร้อย โอเคนะครับ ก็ให้ให้เห็นประมาณนี้นะครับ เพราะมันกลางคืนแล้วมันดึกแล้วยังอยู่ที่ห้องเดิมยังอยู่ที่โต๊ะเดิม <laughs> มันไม่มีโต๊ะ โอเค <coughs> อ่ะ ก่อนนอนคืนนี้ครับ โทรบอกกันว่ารักหรือยังคนที่มีแฟนอยู่ห่างไกล อย่าถามผมนะ ไม่มีอ่ะ หน้าตาโซโซอย่างเงี้ยใครจะมาเอา โอเค เดี๋ยวขอลาท่านผู้ชมไปดื่มนมนมก่อนนอนกันนะครับ ผมจะไปดื่มนมนมก่อนนอนละ โอเค หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนนะครับ ขอให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญในความฝันนะ ขอให้ฝันอันไกลลิบนี้ ส่งไปฮอดหาความสุขอันไกลโพ้น ขอให้ฝันถึงตัวเลข อยากได้รางวัลที่หนึ่งพรุ่งนี้ก็ขอให้ได้เร็วๆนะครับ จะคอยรุ้นนะว่าใครจะถูกหวย หรือหวยจะถูกใครนะครับ โอเค เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาละผมหิวนมนม ผมจะไปกินนมละ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์ กดให้มันปุ่มกระเด็นออกจากหน้าจอเลย โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ